อ่าลองร้องดิ
เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่นี้
ทีนี้ของเราเป็นอย่างนี้เผ็ดจริงๆเลยนะเผ็ดจริงๆเลยนะ no เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ยเผ็ดจริง
ๆเผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย
ๆทีนี้ระวังเยอะไปเผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย
มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว
มันจะร้อนอะไรอย่างนั้น มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว
อย่าง
เผ็ดเผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ยมันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียวจังหวะยังอยู่อย่างกับพริกขี้หนู
ปานนั้นเชีย โดนนิดเดียวจึงแสบจึงเผ็ดร้อน
โดนนิดเดียวทั้งแสบทั้งเผ็ดโนมันเยอะไปโดนนิดเดียวทั้งแสบทั้งเผ็ดร้อนโดนนิดเดียวทั้งแสบทั้งเผ็ดร้อนร้อน
ร้อน
เยอะไปร้อน
ร้อน
โดนนิดเดียวทั้งแสบทั้งเผ็ดร้อน
โดนนิดเดียวจึงแสบจึงเผ็ดร้อน
โดนนิดเดียวทั้งแสบทั้งเผ็ดร้อนจึงเหรอโดนนิดเดียวจึงแสบจึงเผ็ดร้อนโดนนิดเดียวจึงแสบจึง
เผ็ดร้อน
ทีนี้คำว่าจึงเนี่ยผ่านๆโดนนิดเดียวจึงแสบโดนนิดเดียวจึงแสบจึงเผ็ดร้อนจึงไม่ใช่จุงนะ
จึงจึง
โดนนิดเดียวจึงแสบจึงเผ็ดร้อนใช่เปล่าวะ
โดนนิดเดียวจึงแสบจึงเผ็ดร้อน
โดนนิดเดียวจึงแสบจึงเผ็ดร้อนโดนนิดเดียวจึงแสบจึงเผ็ดร้อนเผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ยเผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ยดูจังหวะ
มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว
เออสูงนิดนึงบังคับนิดนึงมันจะร้อน
มันจะร้อน
มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว
มันจะร้อนอะไรอย่างนั้น
ตัวนิดเดียวใช่ตึงนิดหนึ่งนะ
มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว
อืม
อืม
อืมอืมปิดปะอืมไม่ไม่แรงอืมฟังนะอืมอันนี้ไม่เอาอืมอืมมอมมอมมอมเนี่ยมอมมอมมอมคืออันเนี้ย resonance มันถูกแต่มันไม่ทำงานมันเลยกลายเป็นมอมมอมมอม
มอมมอมมอม
มอมมอมมอมเหมือนเสียงร้องไห้ร้องไห้ใส่นิดนึงมอมมอมมอม
มอมมอมมอม
แล้วอย่าเบะปาก
มอมมอม
มอมมอมมอมอืมมอมมอมมอม
มอมมอม
เอออย่าเอา resonance ไว้ที่เดิมมอมมอมมอมโอเคมุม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 อ่ะเริ่มมีนิดนึงมุมมุมมุมเออแต่อย่าหนักเกินนะถ้าถ้าหนักเกินมันจะอั้นแล้วเสียงมันจะแตะมุมมุมเลยมุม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  ใกล้เคียงมุมมุมมุม มันมันต้อง ปล่อยอีกนิดนึงอ่ะตอนนี้มันแน่นไปมุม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  มุมมุม นูนูนู
นูนูนู
แม่พริกขี้หนู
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 ขอตามไปดู
ขอตามไปดู
อยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู อย่าเกรงอย่าเกรงตัว คือคือจริงๆแล้วเนี่ยมันมันไม่ได้มันไม่ได้เกรงหน้าท้องนะมันแค่นูลมยังออกมา
แม่พริกขี้หนู
นู resonance เปลี่ยนอันนี้ไม่เปลี่ยนถ้าอันนี้ resonance ไม่เปลี่ยนนูนูมันกั้นแค่ นู นู มุมมุมมุม อ่าอันนี้เปลี่ยนแต่คอร์ดไม่แตะพอคอร์ดแตะ resonance ไม่เปลี่ยน มุมมุมมุม เอออันนี้เปลี่ยนแต่คอร์ดไม่แตะ
มุมมุมมุม
อันนี้คอร์ดแตะแต่ resonance ไม่เปลี่ยนนะยากนิดนึงนะนะโอเค แม่พริกขี้หนูแม่พริกขี้หนู
แม่พริกขี้หนู
อ่ะไม่เป็นไรเอานี่ไปก่อนเดี๋ยวน่าจะทันน่าจะได้ ครึ่งเสียงเอง เป็นจริงๆเลยนะตัวแค่นี้เอาตาม beat ตาม feel มาเลย ไปแล้วเนาะ
ถึงแล้วครับ
ไปแล้ว เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย
มันจะร้อนอะไรงั้นตัวนิดเดียว
ขอสิบนาที
ดูปานนั้นเชียว
ขอฟังเสียงร้องหน่อย
โดนนิดเดียวจึงแสบจึงเผ็ดร้อน
อ่า ร้อนออก
ยังไงยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะ
พังจะพองเราก็กินใส่เต็มมาเลยอ่ะ
ใส่ในแกงอะไรเราให้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู
มาเลย
แม่พริกขี้หนู
Yes
ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู
อ่า
ยิ่งดูยิ่งร้าย
ได้ละ
ฉันคงไม่ตาย
สบาย
ก็เสี่ยงขอชิม เปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด โซโล่
สโลยาว
สี่สิบนาทีสี่สิบวิห้าสิบวิ
ประมาณนี้ นะเริ่มเห็นเขาลาง โอ้โหนี่ หัวหาง ดีนะว่าเพลงไม่ยากมาก <laughs> เน้นไปเต้นนะ เนี่ยได้จับ feel มาได้ป่ะ อ่าให้ลงกรุ๊ปไปก่อน
แม่พริกขี้หนู
ดี
แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิมเปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเผ็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด อยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด อร่อยอร่อยอย่างนี้อร่อยอย่างนี้
อร่อย อร่อย อยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ดคือไม่ต้องรีบ อยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด คือไม่ต้องรีบเลย
อร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
dynamic กันแล้วตัวนี้แหละมันจะทำให้เกิดเกิด
ระวัง
สิ่งที่หนูกำลังคิดอยู่ จะเยื้องก้าวน้ำหนักยังไงจะจับเขายังไงจะจับมือยังไงสมมุติอย่างเงี้ย ถ้าเราจะจับมือเราจับแค่นี้ได้ หรือจับอย่างนี้ แม่หรืออย่างนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นน้ำหนักมันเกิดจากสิ่งที่เรากำลังกำลังจะร้อง หรือบางทีเราคิดว่าเราฉันจะจับอย่างนี้แรงๆอย่างนี้ แล้วก็อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
เออ
อ๋ออ๋อ
เขา
อ๋ออ๋อเขาเสื้อ เราจะจับอย่างนี้ เราจะจับอย่างนี้เพราะว่ารักฉันเปลี่ยนหรือเพราะว่ารัก เพราะฉะนั้นมันคือจินตนาการทั้งหมดเลยว่าเราจะใช้ขนาดไหน
อืม
โอเค อ่ะเอาจืดจืดให้กูฟังใหม่ คีย์ไหนเราไม่รู้
จือจือจือ จือ
นี่สุดแล้วเหรอ สุดแล้ววะ แม็กเลย อ่าขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
จือค่ะ จือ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 
โอเคอ่ะที่หนึ่ง หนึ่งสองแปดล็อก
จือจือ
เบา จืดจืดจืด
จือ
เบา
จือ
จืดแค่นั้นพอ
จือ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 
เข้าใจอะไรปะ มันคืออะไร มันคือเค้นอะมันคือแบบ ตอนแรกเบา
จือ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 จื จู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 
มีมีบีบแค่ไม่กี่ครั้งเอง อย่าไปบีบเขาคนฟังจนรู้สึกว่า
อืม
จืดจืดโอ้ เข้าใจป่ะ
จูจูจู
จืดจืดจืด
จูจูจู จูจู จูจูจู จูจู จูจู จูจูจู
อะ ต่างจากเดิมยังไง
เยอะเลย
ฮะ
เยอะเลย
เป็นยังไงอะเป็นยังไงรู้สึกไง จำความรู้สึกตรงนี้ได้
ค่ะ
ที่คุณบีบเนี่ย มันเขียว
เหมือนตอนแรกคือมันเหมือนแบบจืดจืดจืดมาตั้งแต่แรก
เออใช่ถูกเวลา